สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ ทักทาย FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 17 มกราคมนะครับ 2569 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของน้องต้นข้าวและก็ช่องยูทูบเบอร์นะครับเพราะว่าไม่มีงาน นะครับน้องต้นข้าวพัก 1 วันนะครับ ครับก็วันนี้นะครับแมงกาบี้เองก็อยู่ที่อำเภอเมืองนะครับจังหวัด สมุทรสาครนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะไปถ่ายหน้างานล่วงหน้า นะครับ2วัดนะครับให้กับ FC ได้รับชมกันนะครับ หลังจากเมื่อคืนนะครับน้องต้นข้าวนะครับก็ นะครับออกงานทั้งหมด3งานนะครับผม ที่ งานปิดนะครับที่โตโยต้าบัสวิภาวดี แล้วก็ โลตัสไซน้อยนนทบุรีนะครับแล้วก็ ปิดท้ายที่วัดอุดมรังสี นะครับผม ปิดท้ายที่วัดอุดมรังสีแต่ว่าเมื่อคืนนะครับ ที่วัดอุดมรังสีคนเยอะมากนะครับ ก็ งานมันเป็นงานใหญ่เนาะแต่ว่าวัดน่ะมันเป็นวัดเก่าแก่วัดมันไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ นะครับ ก็เสียดายที่เวทีคอนเสิร์ตเมื่อคืนของน้องต้นข้าวแคบไปหน่อยนะครับเขาล้อมผ้าใบด้วยนะครับก็เลยทำให้อากาศมันร้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะดูงานนะครับล่วงหน้านะครับให้กับ FC นะครับก็เหลืออีกไม่กี่วันเนาะสำหรับใน เดือนมกราคมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่17แล้วกลางเดือนแล้วทุกคน เร็วเนาะ เพิ่งจะผ่านปีใหม่มาได้แค่ครึ่งเดือนเองเหรอครับความรู้สึกเหมือนแบบว่า มกราคมมันเพิ่งจะมามั้งครับ เร็วเนาะมกราคมมันจะผ่านไปอีกแล้ว นี่แหละครับทุกคนนะครับเวลาทำอะไรเนี่ย นะครับ ควรนึกถึงวันเวลานะครับเพราะว่าวันเวลามันไม่สามารถย้อนกลับคืนมาได้ นะครับเพราะฉะนั้น นะครับ สิ่งไหนที่เราคิดว่ามันน่าจะดีหรือ น่าจะ อยากทำมากที่สุด นะครับให้เราทำตรงนี้นะครับอย่างผมเนี่ยผมก็ ทำหน้าที่ไลฟ์สดแล้วก็ทำคลิปให้ FC ออกมาได้รับชมกันให้ดีที่สุดนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานที่เหลือกันนะทุกคนนะครับงานที่เหลือกันนะครับ วันนี้ก็คือหยุดแล้วนะครับวันที่18วันพรุ่งนี้นะครับ งาน วัดประจำปีวัดโสภ นาราม นะครับหรือว่าวัดบ้านของ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ แล้วก็ วันที่19งานประจำปีวัดลาดลังสรรค์ หรือว่าวัดคอกกระบือนะครับ อำเภอเมืองนะครับจังหวัดสมุทรสาคร นะครับนี่คือ2วัด ที่อยู่ในอำเภอเมืองสมุทรสาครนะครับ ส่วนวันที่20ไปที่สุพรรณ นะครับ ก็คือ20ก็คืองานประจำปีวัดพังสารานอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่21หยุด1วันนะครับเอาวันที่22สำนักงาน NVP Power อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณ นะครับผม ก็ปิดท้ายที่วันที่20 22เนาะสำหรับ จังหวัดสุพรรณบุรีที่โอ้โห ตั้งแต่ต้นเดือนเลยสุพรรณบุรีล้วนเลยนะครับมาปิดท้ายวันที่22นะครับ ส่วนวันที่23นะครับผมอยู่ที่ วัดบัวขวัญพระอารามหลวง อำเภอเมืองนนทบุรีย้อนกลับมาที่นนทบุรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็งานประจำปีวัดท่าพูดอำเภอสามพราน นะครับจังหวัดนครปฐมนี่วัดท่าพูดนะครับทุกท่าน จากนั้นนะครับวันที่25วัดชลธีบุญญาวาสนะครับวัดบางหักอำเภอบางทองจังหวัดชลบุรีที่ชลบุรีนะครับ หลังจากนั้นวันที่26 27 28 29 4วันนี้น้อง หยุด น่าจะสอบหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็วันที่ 30นะครับงานประจำปีพระพุทธบาทเขาลูกช้าง อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับ วันที่31นะครับงานนมัสการองค์พระจุฬาวัดตากล้อง อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับวัดตากล้องนะครับ นี่ก็คือหมดงาน ของเดือน มกราคม นะครับหมดงานแล้วนะครับ ก็นะครับแมงกะบี้เองก็จะ กลับบ้านวันที่25นะครับมกราคม นะครับวันนี้วันที่17ละ18 19 20 21 22 23 24 25อีกประมาณ8วันหรือ เราอยู่ทำงานอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง นะครับก็จะได้กลับไปที่บ้านนะครับถ้าถามว่ากลับไปทำไมนะครับก็กลับไป ทำบุญนะครับทำบุญเลี้ยงพระเพลที่บ้านนะครับผม แล้วก็ทำโรงทาน นะครับที่บ้าน ก็เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ นะครับก็ทำ ปีนี้ก็เป็นปีที่2แล้วสำหรับ การทำบุญแล้วก็ทำโรงทานที่บ้านนะ แต่ว่าโรงทานนะผมเคยทำหลายที่แล้วนะครับแต่ว่าที่บ้านเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วก็จะทำทุกเดือนมกราคม นะครับโรงทานที่บ้านจะทำทุกเดือนมกราคมนะครับผม ถ้ามีโอกาสดีๆก็อาจจะมี อาจจะเป็นปีละ2ครั้งก็ได้แต่ว่าคราวนี้เราก็ต้องดูจังหวะของเราเพราะเราไม่ค่อยได้กลับบ้านนะครับ ก็ ต้องหาช่วงเวลานะครับ การทำบุญเนี่ยนะครับมันก็ต้องทำด้วยใจนะ เพราะว่าเราเองก็ได้เงินมาเนี่ยเราก็ต้องแบ่งเป็นหลายๆส่วนนะครับ ถ้าเราใช้จ่ายอย่างเดียวเราไม่ทำบุญเลยนะครับ อย่างที่ว่าแหละคือบุญกุศลก็ต้องทำก็ต้องก่อ นะครับสิ่งดีๆมันจะได้เกิดขึ้นกับเรานะครับ ขอแห้งซะแล้วนะครับ นี่น้ำที่โรงแรมเขาให้มาขวดใหญ่นะครับ สำหรับห้องนะครับวันนี้แล้วผมจะไป ที่ใหม่นะครับทุกท่าน นะครับเดี๋ยวจะไปหาดูที่ใหม่เพราะตรงนี้มันเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนม่านรูดนะครับ ถ้าได้ห้องดีๆหน่อยมันก็จะดีกว่านี้เนาะ นะครับ ก็ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงครึ่งเดือนแล้ว นะครับครึ่งเดือนมกราคมละ17แล้วอะนะครับเดือนนี้มี31วันครึ่งพอดี นะครับ พรุ่งนี้นะครับน้องต้นข้าวนะครับมาเที่ยววัดบ้านขอม หรือว่าวัดโสภณาราม นะครับ อยู่อำเภอเมืองสมุทรสาคร นะครับ <coughs> ซึ่งนะครับมันก็อยู่ไม่ไกลจากที่ผมอยู่เพราะผมเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยที่ผมพักอยู่เป็นอำเภอกระทุ่มแบน นะครับอำเภอกระทุ่มแบนกับอำเภอเมืองอ่ะมัน อยู่ใกล้ๆกัน นะครับไม่ได้ไกลกันมาก นะครับ ก็อีกสักครู่หนึ่งนะครับ ผมก็จะขึ้นไลฟ์สดนะครับพูดคุยกับ FC นะครับก็คลิปแรกของวันก็จะเป็นคลิปเล่าข่าวคลิปพูดคุยกับ FC นะครับที่ ให้ FC ได้รู้ตารางงานน้องต้นข้าวนะครับว่าวันนี้ไม่มีงาน นะครับจะมีอีกทีก็18 19 20นะครับผมยาวไปเลยนะครับ โอเค18 19 20 3วันนี้รวดเลยนะครับ20นี่กลับไปที่สุพรรณแล้ว นะครับอำเภออู่ทอง นะครับ เมื่อคืนนะครับก็ได้เจอ FC หลายท่าน นะครับได้เจอ FC หลายท่านเลยนะครับ ก็ดีใจมากครับที่แบบว่าเราเองก็ได้มี FC แบบ ติดตามเราอยู่เข้ามาทักมาทายมาถ่ายรูปนะครับเมื่อคืนก็ดีใจครับทุกท่าน นะครับ ท่านไหนที่นะครับมาแล้วนะครับอยาก นะครับ อยากเข้ามาทักทายมาคุยกับแมงกะบี้นะครับถ้าเกิดมีโอกาสเข้ามาได้เลยครับเพราะผมเองก็ ยินดีหมดครับ เพราะเราก็คือ เวลาผมตั้งกล้องเนี่ยนะครับก็เข้ามาทักทายได้นะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งแล้วผมเองก็นะครับ จะไปหาข้าวกินนะทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวทำคลิปนี้เสร็จนะครับ ก็จะได้รีบโหลดคลิป นะครับแล้วก็จะได้ไลฟ์สดพูดคุยกับ FC แล้วก็จะมีคลิปหน้างาน นะครับให้กับ FC ได้รับชมกันนะครับก็น่าจะไม่ไกลมากวัดทั้งสองวัดนี้นะครับ เดี๋ยว นะครับ วัดตรงไหนนะครับใกล้นะครับผมก็จะไปวัดตรงนั้นก่อนนะครับ เพื่อให้ FC ได้เห็นหน้างานสำหรับในวันพรุ่งนี้และวันมะรืนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ